ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง SabuySabuy_Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่อะไรเนี่ย 5 พฤษภาคมนะครับ 2568 เวลา 1 ทุ่ม 56 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว หลวงพ่อเดิมกรุแตกวัดพนมรอกนะครับผม ของผมก็ที่ไปประกวดมานะครับ ตอนที่ไปประกวดมาตอนประมาณมีนาเดือนมีนาที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ ก็ส่งพระไปประกวดนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมี 4 องค์นะครับ ก็ติดที่ 1 มา 1 องค์นะครับ แล้วก็ที่ 2 มา 3 นะครับผม องค์ที่ได้ที่ 1 ก็คือจะเป็นองค์ที่ผมส่งประกวดครั้งแรกนะครับนี่นะครับ แล้วก็ได้ที่ 1 มาเลยนะครับ องค์ที่ห้อยประจำเนี่ยครับ ก็ตรงกรอบก็จะเป็นริ้วรอยไปแล้วนะครับ เพราะว่าห้อยองค์หลวงพ่อทุกวันนะครับ ก็ห้อยเนี่ยครับที่คอนะครับ นี่ครับ นี่ก็พอดีว่าวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ ชดเชยวันฉัตรมงคลเมื่อวานที่ 4 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเพราะว่าเพิ่งได้ใบประกาศเนี่ยครับ ใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมนะครับ ที่ได้ที่ 1 นะครับนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะว่าผมเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่นะครับ จะเป็นเบอร์ใหม่นะครับ เบอร์เก่าโทรก็อาจจะไม่ติดแล้วนะครับ เป็นเบอร์ 0653264664 นะครับผมอันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเนี่ยครับตอนแรกเลขก็จะเรียงกันไปเลยนะครับ นี่ 8 855 856 857 858 นะครับ ก็จะเป็นหมายอันนี้องค์ที่ผมคล้องประจำอันนี้จะเป็นหมายเลข 5 หมายเลข 6 แล้วองค์กระเดือกนะครับ ผมนี่องค์กระเดือก พอดีว่าก่อนจะหน้านี้ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ ผมก็จำพระไม่ค่อยได้ ผมก็มานั่งดูนะครับ ว่ามันตรงกับใบหรือเปล่านะครับ ก็ตรงกันนะครับผม เพราะว่าห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยได้ส่องจะเช็ดมีดหมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ <laughs> มีดจะมีหลายเล่มนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องทยอยหมุนเวียนออกมาเช็ดนะครับ เพื่อมาให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเลยนะครับ นี่ที่ติดที่ 1นะครับ ใบประกาศก็จะเป็นนะครับ ชื่อโต๊ะหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคล้าย กุวัดพนมรอกนะครับ ผิวกุนะครับ นี่พิมพ์เอฐานสูงหน้าหนุ่มนะครับผม ใบตอนแรกผม ไม่ได้ผมก็เลยโทรไปถามนะครับ ตอนแรกมีตกหล่นก็เลยให้พี่ที่รู้จักพี่ให้พี่เขาตามให้นะครับก็เลยได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีงานประกวดนะครับอีกทีวันที่10กับ11พฤษภาคมนี้นะครับอาทิตย์หน้านี้เอง ที่แฮปปี้นะครับแป๊บเดียวนะครับครบอีก1ปีแล้วนะครับผมก็ว่าจะส่งประกวดสักองค์หนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะองค์กระเดือกนะครับเพราะว่า องค์อื่นไม่อยากให้ส่งประกวดแล้วครับ <laughs> เพราะว่าครั้งที่แล้ว พระเกือบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเกือบเสียของซะแล้วนะครับ ก็เลยจะส่งแค่องค์เดียวพอนะ นี่นะครับ นี่ได้รางวัลที่1นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เซ็นทรัลนครสวรรค์1นี่เห็นไหม1 2มีนานะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนานไปแล้ว นี่นะครับ แล้วเวลาสแกนข้างหลังก็คือพอสแกนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมสแกนให้ดูว่ามันจะเป็นเลขโต๊ะ เลขโต๊ะแล้วก็ จะเป็นเนี่ยครับเป็นบอกว่าโต๊ะ11อันนี้เป็นหน้าก็คือเขาถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเหมือนข้างหน้านี่แหละครับนี่ ครับเหมือนกันแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะส่องพระให้ดูเลยนะครับ นานมาส่องทีนึงก็ ไม่ชินเท่าไหร่นะครับตอนนี้ <laughs> นี่นะครับอันนี้ที่1นะครับ หูตาปากจมูกนะครับผม ก็จะมีคราบดินเนี่ยนะครับที่ติดอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะส่งประกวดอีก องค์อื่นจะต้องไปเลี่ยมนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่อยากเลี่ยมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ที่ตัด จากถุงเนี่ยผมก็จะซีลไว้เหมือนเดิมนะครับ นะครับก็จะเป็นดูตรง มือนะครับแล้วก็จะมีคราบกุคราบดินเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับตรงความแปลกของผมที่ผมชอบตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบเนื้อที่ปิ้นตรงนี้ นี่นะครับผม ไม่รู้ว่าได้ที่หนึ่งตรงความเดิมตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับนี่ นะครับ ด้านฐานเนี่ยเวลา เอาไปเลี่ยมแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นฐานก็เลยไม่อยากจะเลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าอยากจะมารีวิวให้รับชมเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมต่อนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคราบดินคราบกุนะครับ ติดอยู่ที่องค์พระนะครับ เพราะว่าเลี่ยมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะรีวิวองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ผมก็จะห้อยทุกวันอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตห้อยก่อนนะครับ เพราะชอบนะครับ ต่อไปนี่นะครับ โต๊ะ 11 นี่นะครับ ต่อไปบัตรนี่นะครับ นี่ครับ ได้ที่2นะครับ มาผมจะเปิดรีวิวเลยนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมตัดออกที่ส่งประกวดนะครับหมายเลข5นะครับ พอดีว่าเดี๋ยวว่างๆผมจะมาซีนอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้คงไม่ได้ซีนนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ <laughs> นะครับผม นี่นะครับ ตรงกันไหม ตรงสิครับ <laughs> จำได้นะครับ ถ้าดูที่ฐานพระนะครับ จะเห็น หมายเลข5จะเป็นรูตรงนี้นะครับ แต่แยกไม่ยากครับ พระมีไม่กี่องค์นะครับ ของผมเหลือแค่นี้เอง เนี่ยครับ ได้ที่2นี่นะครับ เพราะว่าผมจะซีลพลาสติก เพราะว่าจะได้มือจะได้ไม่จับโดนเยอะนะครับ ไม่อยากให้มือไปโดนองค์พระมากเท่าไหร่นะครับ เหมือนใจเขาใจเรานะครับ ไม่อยากให้ใครมาจับพระนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวก็ใส่ซองดีกว่านะครับ นี่นะครับ ได้ที่2นะครับ หูตาปากจมูกนะครับ พอถ้าผมไม่ได้ซีลพลาสติก ถ้าเกิดไปส่งประกวดครับ ผมต้องไปเลี่ยมเข้ากรอบ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคราบดินคราบกุเวลาไปส่งประกวดมันจะหายไปนะครับ จะเอาแบบให้คงสภาพเดิมๆไว้มากที่สุดดีกว่า ถ้าจะส่งประกวดผมจะเลี่ยมพลาสติกนะครับ แต่ตอนนี้ขอเลี่ยมยังไม่ส่งประกวด แล้วก็ขอแบบว่าใส่ซองพลาสติกซีลไปก่อนนะครับ นี่หมายเลข5นะครับ พอจับไปเยอะๆปุ๊บคราบดินเขตคราบดินคราบกุก็จะลดลงไปนะครับ จะออกเป็นมันๆเลื่อมๆไปแล้ว แต่ยังไงก็ขอให้เป็น พระแท้ไว้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ คราบดินคราบกุนะครับ ดูตรงมือนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ริ้วจีวร นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ผมจะใส่ซองไว้ก่อน เดี๋ยวอาจจะ ตอนที่จบคลิปนี้นะครับผมอาจจะนั่งซีนนะครับ เพราะว่า ก็อีกอย่างนึงครับ ไม่อยากให้อะไรอะ ไม่อยากให้ พระ โดนเขาเรียกว่าโดน ไม่อยากให้พระเขาเรียกว่าพระโดน อากาศประมาณนั้นนะครับ นี่หมายเลข5นะครับ แบบหมายเลข5หมายเลข6ก็จะมีเคยไปตรวจนี่ครับที่ ต่อทุศวรรณนะครับที่ตรวจเขาเรียกว่าตรวจ อะไรนะลืมไปแล้วเนี่ย ตรวจกายภาพนั่นนะครับ ตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี67นี่เห็นไหมครับ ตลอดชีพนะครับไปตรวจมาแล้วเนี่ยนะครับ หมายเลข5หมายเลข6นะครับที่ส่งไปตรวจนะครับ ก็ผ่านกล้อง 1000x มาแล้วนะครับ เขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่าผิวโลหะนะครับที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะนึกไม่ออกไปแล้ว <laughs> แบบว่าถึงยุคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ลืมไปมั่งแล้วนะครับ ต่อไป หมายเลข6นะครับนี่ ต่อไปนี่นะครับ นี่857นี่นะครับ857 857นะครับหมายเลข6นั่นเอง โอ้เนี่ยไหม หลุดร่วงมาแล้วพระ นี่นะครับนี่ผมจะบอกให้นี่ตรงนี้เนี่ยเนื้อตรงนี้นะครับ เนี่ย ที่ส่งประกวดไปเนี่ยมันเงยขึ้น เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆโอ้โห ผมถึงไม่อยากส่งประกวดเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู เพราะว่าที่เห็นนั้นเป็นสีทองเลยนะครับผมก็มือกดไปเนี่ย ครับ เงยอย่างนี้เลยนี่ผมได้พระมาเงยอย่างนี้เนี่ยผมต้องเอามือกดไปอ่ะ เนี่ย ผมไม่อยากส่งพระประกวดแล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ไปเลี่ยมก็โอเคแล้วนะครับผม นี่นะครับ ได้ที่2มานะครับ อันนี้ก็ดูริ้วจีวรอะไรประมาณนี้นะครับดู คราบกุ นะครับคราบดินนะครับผม ฟอนต์นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับผม โอเคผมส่องเลยแล้วกัน นะครับ เนื้อพระหน้าปากจมูกนะครับผม ก็จะมีคราบดินเยอะนะครับตรงหมายเลข6เนี่ยครับ ดินจะเยอะค่อนข้างเยอะกว่าหมายเลข5นะครับ ที่ฐานจะหมายเลข6ก็จะประมาณนี้นะครับ เศษอะไรไม่รู้ติดมานี่ เศษเล้งว่า ดึงออกกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเมื่อกี้ที่เงงๆนะครับ แม่เกือบเสียของซะแล้วครับ แต่ยังอยู่นะครับ เนี่ยนะ เป็นคราบเป็นการหล่อแบบพอหล่อไม่เต็มปุ๊บมันก็จะมีเงิงมีอะไรอย่างเงี้ยตามอายุของวัตถุนะครับ แต่ นะครับปิดไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดมันจะเงิงอีกมันจะ อันนั้นนะครับ เงิงอีกรอบเดี๋ยวจะหัก หลุดไปซะงั้นนะครับ ต้องไปเลี่ยมพลาสติกดีกว่านะครับ แต่ถ้าเลี่ยมพลาสติกนะครับกลัวจะจำหมายเลข5กับหมายเลข6ไม่ได้นะอาจจะเอาหมายเลข6เลี่ยมก่อนนะครับ น่าจะนะครับ โอเคคลิปนี้หมายเลข6อาจจะ ให้ดูสดๆอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ได้นะครับ หมายเลข6นะครับ เดี๋ยวไปเลี่ยมแบบ เลี่ยมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หุ้ม ที่เป็น เขาเรียกเป็นอะไรสีแดงๆที่หุ้มองค์พระครับเป็น พัดเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟองน้ำน่าจะเป็นฟองน้ำครับ อาจจะเลี่ยมแบบนั้นเพื่อจะให้แบบ แกะออกมาดูได้ดีกว่าไหม แต่มันก็เสี่ยงอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลอง แจ้งมาได้นะครับ เพราะว่าผมห่วงตรงนี้มากเลยเนี่ยครับ ที่จะหลุดนะครับ ก็อันนี้คราบดินคราบกุก็เหมือนกันนะครับแต่จะเยอะกว่านิดนึงนะครับ ถูกหวยสักทีหนึ่งก็เลี่ยมทองให้จบๆไปเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับที่จะมีตรงนี้นะครับ ผมก็มือปิดไม่ให้มันเงยขึ้นมานะ เสียดายเสียดาย แต่ก็ยังดีนะทำให้เราได้รู้นะครับว่าให้ควรระวังไว้นะ โอเคครับอันนี้หมายเลข6ต่อไป องค์กระเดือกนะครับ องค์สุดท้ายแล้วนี่นะครับ องค์สุดท้ายพิมพ์กระเดือกนะครับนี่ ฐานสูงกระเดือก A นะครับผมนี่ ได้ที่2มานะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ เหมือนเป๊ะนะครับมีองค์เดียวด้วยจำง่ายนะครับโอเคครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคราบอยู่หลงเหลืออยู่นิดเดียวนะครับแทบไม่มีคราบกุเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะมีติดอยู่ปะปลายนะครับผม กระเดือก A นะครับผม ด้านฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะหลุดมืออีกแล้วนะครับ <laughs> พอดูตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ องค์กระเดือก แต่มองข้างหน้าจะเห็นชัดเนี่ยครับ ด้านข้างจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ มาบนี่ครับ นะฮะ นิดหน่อยครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดมาข้างหน้าปุ๊บเห็นเป็นกระเดือกชัดเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป อันนี้ก็ไปประกวดมา4องค์นะครับผม แล้วก็ องค์สุดท้ายหมายเลข8ยังอยู่ในซีนเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือหย่อนสวยนะครับ ไม่ได้ส่งประกวดนะครับ เพราะว่าส่งประกวดไปก็น่าจะไม่ติดรางวัลนะครับ นี่นะครับ ดูหมายเลข8กันดีกว่า เนี่ยครับคราบกุก็จะเยอะหน่อยนะครับนี่ เพราะว่าไม่ได้ส่งประกวดเลยนะครับ ดินติดแน่นนะครับ หมายเลข8ก็จะมีตามที่แจ้งนะครับ ที่ปากนะครับ แล้วก็ที่ศีรษะนะครับ จะเป็นรอยที่เป็นพุนๆในการหล่อนะครับ แต่หลวงพ่อก็เหมือนยิ้มๆนะครับ เหมือน เนี่ยครับ เดี๋ยวจบคลิปผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะซีลดีกว่านะครับ ไม่อยาก ในใจยังคิดอยู่ว่า จะส่งประกวดดีไหมนะครับ กระเดือกใหญ่ <laughs> อาจจะส่งอีกรอบนึงก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บซีลไว้แบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในซีลเงี้ยมือไม่ค่อยไปโดนนะครับนี่ คราบดินคราบกรุก็จะอยู่ชัดเจนมากนะครับนี่ เนี่ยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ โอเค ผมตัดสินใจละ เดี๋ยววันนี้ก็จะขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดสินใจได้แล้วว่า เดี๋ยวผมจะซีลเนี่ยนะครับ จะซีลเป็นพลาสติกแบบนี้นี่แหละ แต่ผมว่าจะไม่ส่งประกวดแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาส่งประกวดเขาจะตัดซีลออก เดี๋ยวเวลาไปโดนพระอีกนะครับ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวชั่งใจอีกทีนึงว่าจะส่งองค์กระเดือกประกวดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าองค์หมายเลข 5 หมายเลข 6 ก็ไม่อยากส่งแล้วเนาะ เพราะกลัวแบบว่าส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไม่ได้ไปเลี่ยม เดี๋ยวตรงองค์พระที่มีเศษดินเศษคราบกรุอะไรประมาณนี้จะลบไปเรื่อยๆนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะขอจบคลิปประมาณไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ